สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 สิงหาคม 2024 นะฮะก็เวลา 11.24 กำเนิดคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้จะถูกอัปโหลดในเช้าวันที่ 29 นะครับ 29 สิงหาคม 2024 นะครับอ่ะ ฟุตบอล แชมเปี้ยนชิพ EFL ลีกวันของอังกฤษนะครับผม นัดสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีคิกออฟกันแทบจะทุกคู่แหละทุกคู่แหละไม่ใช่แทบหรอกทุกคู่เลย ก็จะเป็นไปตามตารางนี้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นแอดขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมบังเอิญเข้ามารับชมก็ดี วิ่งไปวิ่งมาเห็นคลิปแอดผ่านไปผ่านมาก็ดีอะไรประมาณนี้รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับผมลูตันทาวน์นะครับจะเป็นคู่แรกนะครับเวลาตี 2ของวันเสาร์พบกับควีนพาร์คแรงเจอร์ก็วันศุกร์นั่นแหละครับก็ตี 2นะครับขึ้นต่อวันเสาร์ เบิร์นลี่พบกับแบ็กเบิร์นนะครับวันเสาร์เวลา 18.30 คาร์ดิฟซิตี้นะครับจะพบกับมิดเดิลสเบอร์นะครับเวลา 18.30 โคเวนตี้นะครับจะพบกับนอริชซิตี้นะครับ 18.30 เช่นกันนะครับ ขึ้นมาอีกน้อยนึงนะครับ3 ทุ่มเนี่ยเตะอยู่6 คู่ 7 คู่เลยนะครับดังต่อไปนี้เลยครับ3 ทุ่มของวันเสาร์นะครับเสาร์สิ้นเดือนที่31 สิงหาคมนะครับผม คู่แรกเลยนะครับมิลวอลพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับทีมตานกฮูกนกเขาแมวเนาะ แล้วก็เวสต์บอมวิชพบกับสวอนซี พอร์ตสมัธพบกับซันเดอร์แลนด์ ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับฮัลซิตี้ พีมัสพบกับสโต๊กซิตี้ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับเพสตันนอตเอ็นดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับบริสตอลซิตี้คู่เหล่านี้คือ3 ทุ่มนะครับเตะพร้อมกันรวดเลยนะครับผม แล้วก็ข้ามมาวันอาทิตย์เวลา3 ทุ่มนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับดาบคู่นะพบกับวัตฟอร์ดแตนอารวาสนะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับลีกวันนี่ก็ถือว่ามันหยดติ๋งเหมือนกันนะครับเป็นรอง EFL อยู่นะครับ ก็คือเป็นลีกวันใครตกชั้นEFL ก็จะมานี่นะฮะลีกวันนี่เลยฮะ ตารางคะแนนนะครับแอดเอาไว้ที่คลิปที่2นะครับเตะกันไป3นัดแล้วซันเดอร์แลนด์วัตฟอร์ดนะครับนำโด่งอยู่ เก็บคะแนนได้9แต้มก็คือชนะรวดนะครับผม ทีมที่ได้7คะแนนที่3ที่4ก็จะมีแบ็กเบิร์นและเวสต์บอมวิชนะครับ เตะแข่ง3ชนะ2เสมอ1มี7แต้มนะครับอันดับที่5คือเบิร์นลี่นะครับเบิร์นลี่ตกลงมาแล้วอาทิตย์ที่แล้วได้แพ้นะครับเบิร์นลี่เนี่ย แข่ง3ชนะ2แพ้1นะครับมีอยู่6แต้มนะครับ ก็ ยังต้องรอลุ้นกันอีกนานนะครับ9เดือนนะครับทีมที่1ที่2จะได้เลื่อนชั้นนะครับทีมที่1ที่2อันดับ1อันดับ2จะได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติ3ถึง6เนี่ยจะไปเพย์ออฟกันนะครับ เพย์ออฟกันไปเพย์ออฟกันมาเหลือ 1 ทีมตามที่ 1 ที่ 2 ขึ้นไปนะครับผมจะเป็นเช่นนี้นะครับผมส่วนทีมที่อยู่ท้ายตารางครับมิลวอลลูตันทาวน์แล้วก็คาร์ดิฟนะครับต้องเร่ง speed นิดนึงนะครับมีอยู่ทีมละ 1 แต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้เช่นเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ